พระราชพรหมยาน หลวงพ่อฤาษีลิงดำเล่าให้ฟัง เรื่อง ลูกศิษย์ของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ ทิ้งร่างเข้านิพพาน เมื่อคืนวานนี้มีคนเขาโทรศัพท์ไป ว่าแม่เขาตาย คนที่ตายก็คือคุณจันทนาวีรผล เมียเฒ่าแก่สุวรรณวีรผล คือว่า มาทุกครั้งแกต้องมาทำบุญตอนเช้า มาถวายสตางค์ มาถวายอาหารเป็นประจำ ทีนี้ลูกสาวเขาโทรศัพท์ไปบอกว่าแม่เขาตาย แต่เขาไม่ได้บอกว่าแม่เขาตาย บอกว่าแม่เสีย ฉันก็นึกเอ คนดีๆมันจะเสียยังไงวะ ถามว่าอาการเป็นยังไงมาก่อน เขาบอกว่าไม่มีอาการมาก่อน ก็พอดีกำลังพูดอยู่นั่น ตัวแกก็ปรากฏ เขาบอกว่าฉันไม่ได้ตาย ฉันไปเอง ถามว่าอาการโรคที่ต้องตายมันเป็นโรคอะไร แกบอกว่าต้องเป็นโรคที่ไม่ตรงกับหมอพิสูจน์ หมออาจพิสูจน์ตามตำราตามวิชาความรู้ ถ้าไปไหนไม่รอดก็บอกหัวใจวาย คนที่หัวใจวายไม่ตายหรอกใช่ไหม ก็ถามว่าไม่ตายไปเองหมายความว่าอย่างไร แกบอกว่าอย่างนี้ คืนแรกก่อนจะตายแกไปเยี่ยมศพน้องชาย น้องชายตายเมื่อเห็นศพก็มีความรู้สึกว่า น้องเราเกิดทีหลังเรา เขายังตายแล้วเราล่ะ ชีวิตของเราก็ต้องตายเหมือนกัน ตายวันนี้พรุ่งนี้ก็ไม่แน่ ความตายจะมาเมื่อไหร่ก็ได้ มันไม่เลือก แกก็มานั่งนึกถึงตัวแก แกเจ็บตา แกคิดถึงร่างกาย แกร่างกายไม่ดีไม่ปกติ ถ้ามันจะตายก็เรื่องของความตายมาถึง ทีนี้ต่อมาขณะเดินจงกรม เดินไปเดินมาเดินมาเดินไป ลูกสาวบอกขณะเดินจงกรม เด็กเข้าไปมอง ไม่เห็น คือว่าจิตกำลังตั้งอยู่ในอารมณ์ฌาน คือจิตไม่สนใจอะไร จิตไม่ต้องการจะมองใคร เวลานั้นจิตก็ตั้งจุดเดียวคือหวังนิพพาน คนนี้เจอหน้าทีไรบอกต้องการนิพพาน เคยไปถามฉันที่วัด แกชี้ชี้มือไปข้างบน บอกว่าฉันจะขึ้นไปข้างบนได้ไหม ไอ้กุฏิฉันมันสองชั้น ถามเจ๊จะขึ้นไปทำไมชั้นบน บอกไม่ใช่จะขึ้นไปบนโน้น คือนิพพาน เล่าต่อไปว่าหลังจากตอนเช้าเดินจงกรมแล้ว ตอนสายก็เอนตัวลงนอนพักผ่อน พอพักผ่อนไปจิตมันก็สุขมาก มีปีติ อะไรต่ออะไรมันเกิดให้เห็น เยอะเต็มจักรวาลไปหมด สวยสดงดงามบอกไม่ถูก เทวดาบ้าง พรหมบ้าง นางฟ้าบ้าง พระอริยะบ้าง เห็นไปหมดทุกชั้น แกบอกอย่างนั้น นี่คนจะตายบุญมากสังเกตจะเห็นเป็นอย่างนี้ทุกคน คนที่จะตายถ้ามีบุญเข้าสนองจะเป็นแบบนี้ทุกคน เวลานั้นแกบอกว่าปีติมาก ก็มีท่านผู้มีเกียรติสองท่านคือสองลุงพญายมกับท่านนายบัญชี ท่านมา ท่านถามว่า เอ็งจะอยู่ต่อไปหรือว่าจะตายวันนี้หรือจะไปวันนี้ ท่านก็เปิดบัญชีว่า ถ้าเอ็งจะอยู่ต่อไป ยับยั้งใจไว้แค่นี้นะ อีกนิดหนึ่ง ไว้ต่อปีที่สิบสอง เอ็งจะอยู่ต่อไปได้สิบสองปี หากว่าเอ็งจะไปวันนี้ ขยับใจไว้นิดหนึ่ง จะถึงจุดนี้ เจ้าของร่างกายถามว่า ถ้าฉันจะอยู่ร่างกายจะเป็นอย่างไร เวลานี้แกเบื่อร่างกายเต็มที เดี๋ยวป่วย คนก็ไม่แก่ สาวน้อยเจ็ดสิบกว่า คือไม่มีความแก่แล้วมีแต่ง่อม ลุงก็บอกว่า ร่างกายก็มีสภาพแบบนี้ดีบ้างไม่ดีบ้าง แล้วลุงก็บอกว่าบ้านเองหลังนี้นะ บอกมันสวยสดงดงาม พอชี้ให้ดูมันใกล้เหลือเกิน บ้านมีเยอะแยะ วิมานก็เยอะแยะ บ้านของแกมันสวย ท่านก็บอกว่า ออกจากร่างกายวันนี้ ร่างกายจะเป็นแบบนี้ เห็นเลย แกก็ตัดสินใจว่าไปดีกว่า ไปแล้วมีความสุข พอตัดสินใจไปดีกว่า ก็ขยับจิตใจไปอีกนิดหนึ่ง แค่สองนาทีก็ถึง ถึงแล้วจิตก็ออกจากร่าง จิตออกจากร่างตัวก็นอนเลย กว่าลูกสาวจะเห็นก็ห้าโมงเย็น เห็นว่าแม่นอนนานเกินไปก็เข้าไปปลุก ตัวแข็งแล้ว เลยถามว่าตอนที่ไปเอง หมายความว่าอย่างไร บอกฉันออกไปเองไม่ได้ป่วยตาย ถามว่าออกไปแล้วมันเป็นอย่างไรต่อไป ก็บอกว่าเมื่อจิตออกจากร่างแล้วร่างกายค่อยๆลดตัวลง ปอดทำงานน้อยลงน้อยลงแล้วก็ดับไป เป็นอันว่า ถ้าใครเจ็บไข้ได้ป่วย จิตขยับนิดเดียวไปถึงจุดนั้นก็ไม่ยาก คือจิตไม่ต้องการทุกอย่าง คือไม่ต้องการอะไร ไม่ต้องการนึก ไม่ต้องการร่างกาย อย่างเดียว การเกิดไม่ต้องการอีกเท่านั้นแหละ สิ่งที่ต้องการง่ายๆคือ หนึ่ง มรณานุสติ ให้มีความรู้สึกตามความเป็นจริงว่าร่างกายจะต้องตาย นึกมันไว้ใช่ไหม สอง ยอมรับนับถือพระพุทธเจ้า พระธรรม และพระอริยสงฆ์ แล้วก็สาม มีศีลห้าและกรรมบทสิบบริสุทธิ์ ก็มีเท่านี้ อันดับแรกของพระนิพพาน ถ้าเข้าจุดนี้ได้มันก็เข้าใจไม่ยาก นิพพานคือมีเริ่มต้นแค่นี้ทำให้มันได้ ทำได้แค่นี้ก็หวังนิพพานได้ร้อยเปอร์เซ็นต์